นี้ก็แม่กับลูกอีกเหมือนกันฮะแต่เป็นความผูกพันซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้องใช้ดุลพินิจในการฟังเป็นความผูกพันระหว่างแม่กับลูกแบบตายไปแล้วกับอีกคนนึงยังอยู่คืออย่างนี้เมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะเกิดเหตุการณ์สลดใจเนี่ยแหละนะฮะก็คือว่ามีหนูน้อยคนหนึ่งนะฮะอายุประมาณเกือบสามขวบชื่อว่าหนูน้อยกฎชกรไม่ต้องบอกนามสกุลก็แล้วกันคนนี้ฮะ
ค่ะ
น้องเนี่ยเดินมาหน้าบ้าน
ค่ะ
นะฮะแล้วตัวเปื้อนเลือดบ้านหลังนี้เลยฮะคุณผู้ชมฮะ ข้างบ้านก็ถามลูก อ้าวแม่ไม่อยู่เหรอแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมหนูตัวเปื้อนเลือด หนูน้อยคนนี้ยังเด็กฮะสามขวบอาจจะพูดไม่เก่งแต่คนข้างบ้านบอกเฮ้ยผิดปกติแล้วแหละ
ค่ะ
มันต้องมีอะไรไม่สู้ดีแล้วเลยแจ้งตำรวจฮะให้เข้าไปดูในบ้านนี่เนี่ยหนูน้อยคนนี้ฮะตัวเล็กนิดเดียวเองเจ้าหน้าที่เข้าไปดูในบ้านคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าไปเจอแม่ของหนูน้อยกฎชกรฮะนอนเสียชีวิตอยู่บนชั้นสอง ชื่อว่าคุณอรนัดดานะฮะนอนเสียชีวิตอยู่ ที่สำคัญก็คือสภาพเนี่ยขึ้นอืดแล้ว
ค่ะ
ก็คือเสียชีวิตมาพอสมควรแล้วเนี่ยแหละนะฮะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้หลังเกิดเหตุอู้น่ารักมากอ่ะคุณผู้ชมฮะน้องน่ารักมากและเดี๋ยวจะบอกนะฮะว่ามันเกิดเรื่องอะไรที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือพอเกิดเหตุเสร็จสับปุ๊บนะฮะปรากฏว่าพี่สาว
อืม ค่ะ
ของคุณอรนัดดาเนี่ยเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุพี่สาวเนี่ยก็เล่าให้ฟังใช่ไหมฮะว่า
ค่ะก็บอกว่าน้องสาวเนี่ยไม่ได้ไปทำงานนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เลยเดินทางเนี่ยมาดูที่บ้าน
อืมอืม
ก็เลยมาพบกับน้องกชกร หรือว่าน้องกอหญ้านะคะ ในสภาพที่มอมแมมค่ะ
ก็คือน้องคนนี้นะฮะก็คือน้องกอย่าอ่า
อ่า น้องคนนี้นะคะน้องกอหญ้านะคะก็สภาพเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะคะ คือเสื้อผ้าเนี่ยเปื้อนคราบเลือดยืนเกาะประตูรั้วอยู่นะคะ
โอ้น่ารักจังเลย เออ เออ
ก็ยังเด็กอยู่นะ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ก็เลยนี่แหละค่ะ ก็เลยเข้าไปแล้วก็ให้เพื่อนบ้านเนี่ยเข้าไปช่วยดูว่าเกิดอะไรขึ้นภายในบ้าน
อืม พอเข้าไปเสร็จสับปุ๊บนะฮะก็ปรากฏว่าได้กลิ่นเหม็นก็รู้แล้วล่ะฮะว่าสงสัยน้องคงจะไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เข้าไปเจอศพน้องจริงๆฮะแต่ทางด้านพี่สาวเองก็ไม่ได้ติดใจนะฮะเพราะเชื่อว่าน้องเนี่ยปกติเนี่ยจะเป็นโรคลมชักนะฮะเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเข้าใจว่าอาการกำเริบฮะคือบ้านหลังนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะพี่สาวเนี่ยเล่าให้ฟังว่าน้องสาวเนี่ยเดิมทีเนี่ยก็อยู่กับคุณแม่
ค่ะ
อยู่กันสองคนแม่กับลูกแล้วก็เนี่ยแหละฮะลูกของน้องสาวอีกคนนึง
น้องกอย่าอีกคนหนึ่ง
เออก็อยู่กันสามคนแล้วปรากฏแม่เสียชีวิตไปเมื่อสองเดือนก่อนก็เลยเหลือน้องสาวกับลูกอยู่กันแค่สองคนแล้วเข้าใจว่าที่น้องสาวเสียชีวิตน่าจะมาจากอาการโรคลมชัก
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าที่มันแปลกคืออะไรน้องกอหญ้าที่คุณผู้ชมเห็นวัยสามขวบผู้สื่อข่าวกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาถามบอกหนู แล้วหนูออกมาจากบ้านได้ยังไงเพราะอะไรรู้ไหมฮะอูนี่พูดแล้วขนลุกฮะ
ค่ะ
คือบ้านเนี่ยคุณผู้ชมฮะล็อกหมดข้างในล็อกหมดนะฮะนึกออกใช่ไหมฮะเวลาคนเราอยู่บ้านเวลาอยู่กับลูกอ่ะ
อืม ล็อกข้างในไว้
เราต้องล็อกหมดฮะ
ค่ะ
เด็กสามขวบตัวเล็กนิดเดียวฮะเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงตำรวจถามแล้วหนูออกมาในบ้านได้ยังไงออกจากในบ้านมาเดินมาหน้าบ้านได้ยังไงน้องบอกอะไรรู้ไหมฮะน้องบอกแม่เปิดประตูให้นี่ฮะ
อืม
คือเจ้าหน้าที่ก็ตกใจฮะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ถามว่า ใครเปิด น้องกอหญ้าบอกแม่เปิดให้ แล้วแม่เปิดให้ตอนไหนคือบอกแม่เพิ่งเปิดให้นี่ฮะ แล้วที่สำคัญก็คือ คุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าแม่ของน้องกอหญ้าเสียชีวิตมาสี่วันคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเด็กสามขวบอยู่ยังไงก็เลยถามน้องฮะว่าน้องอยู่ยังไงน้องบอกกินนม แล้วเจ้าหน้าที่ถามอ้าวแล้วหนูกินยังไงน้องกอหญ้าบอกอย่างนี้ฮะว่าแม่ฮะพาไปเปิดตู้เย็นเพื่อกินนมนี่ฮะ สี่วันแล้วนะฮะ
ค่ะ
แม่เป็นคนเปิดตู้เย็นแล้วก็เอานมให้กินที่สำคัญก็คือน้องกอหญ้าบอกงี้ฮะแม่เอานมให้กินแล้วแม่ยังบอกหนูว่าเรามานอนเล่นกอดกันนอนกอดกับแม่ทุกคืนจนกระทั่งเมื่อวานนี้ฮะแม่เดินออกมาเปิดประตูให้ นี่ฮะโอ้ขนลุกฮะแม่เดินออกมาเปิดประตูให้น้องก็เลยเดินออกมาหน้าบ้านฮะ ถึงได้เจอกับเพื่อนข้างบ้าน
ค่ะ
จนกระทั่งเพื่อนข้างบ้านต้องไปตามพี่สาวมานี่ฮะน้องบอกตลอดสี่วันนอนกอดกับแม่แล้วก็คุยกับแม่แม่ชวนคุยตลอด สี่วันฮะเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่พยายามจะถามนะฮะแล้วไปดูตัวบ้านก็คือเนี่ยเนี่ยบ้านเนี้ยคุณผู้ชมเห็นประตูใช่ไหมฮะ คือมันไม่น่าจะเปิดได้หรอกฮะเด็กสามขวบถูกไหมฮะว่าเฮ้ยไอ้กุญแจมันอยู่ตรงไหนมันจะสับกรยังไง
อืม เพราะว่าปิดล็อกหมดทุกด้าน
มันปิดหมดฮะในบ้านทั้งประตูห้องนอนประตูด้านล่างแต่เด็กเปิดได้หมดฮะทั้งประตูห้องนอนประตูใหญ่หน้าบ้าน
ค่ะ
คือน้องก็บอกนะฮะว่าแม่เนี่ยนะฮะเป็นคนเปิดประตูมุ้งลวดให้แล้วก็ยังเปิดล็อกให้ เมื่อวานนี้ชาวบ้านก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เลยนะฮะว่าสงสัยคุณอรนัดดารักลูกฮะ
ค่ะ
แล้วก็ดูสิฮะอยู่แล้วไม่ผอมเลยนะฮะคือน้องก็ไม่ได้มีทีท่าอิดโรยนะฮะสี่วัน
อืม
น้องบอกก็แม่เอานมให้กินทุกคืนฮะ
ค่ะ
นี่ฮะโอ้ย ก็จะเรียกว่าอะไรดีฮะคือคงจะเป็นความเชื่อด้วยอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าคนไทยเนี่ยจะรู้เลยนะฮะว่า แม่รักลูกแล้วคงห่วงคือเหมือนอยู่กันสองคน
ก็ยังมีห่วงกันอยู่
แล้วไม่รู้อะว่าลูกจะเป็นยังไงถูกไหมฮะก็เลยคงจะมาหาลูกแล้วก็มาดูแลลูกจนกระทั่งเมื่อวานก็คือคงจะถึงที่สุดแล้วล่ะมั้งฮะเพราะเจ้าหน้าที่เองเข้าไปบอกสภาพศพเนี่ยเริ่มเน่าแล้วฮะ
ค่ะ
ก็น้องก็เปิดประตูออกมาได้ด้วยนี่ฮะ
ค่ะ